มีคำกล่าวเคยบอกไว้ว่าณนาทีนี้ตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นพื้นที่ที่ง่ายเหลือเกินครับ เพราะไม่ว่าใครก็ตามแต่ที่เข้ามาอยู่ในทีม แล้วเจอผลงานของอังเดรโอนาน่าหรือแม้กระทั่งอัลตายบายินดี แค่คุณทำได้ดีกว่าเล็กน้อย ก็สามารถเป็นมือหนึ่งได้แล้ว เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันยากกว่านั้นก็คือคำว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นแหละครับ ไม่ใช่เพียงแค่ผลงานที่คุณจะลงสนาม แต่มันเต็มไปด้วยความกดดัน ความคาดหวัง แสงสปอตไลท์ที่พร้อมจะถาโถมเข้าใส่ ตรงนั้นต่างหากครับที่เป็นปัจจัยสำคัญว่าคุณจะฝ่าด่านได้หรือเปล่า ทั้งหมดทั้งมวลคือสิ่งที่เซนเนอร์ ลัมเมนส์กำลังจะต้องเจอและต้องพิสูจน์ตัวเองครับ เรื่องราวของเขาเป็นอย่างไร จุดแข็งจุดอ่อน มีมากแค่ไหน ดีพอที่จะเป็นมือหนึ่งและเป็นความหวังของทัพปีศาจแดงจริงๆหรือเปล่า ติดตามไปนี่พร้อมๆกันนะครับ กับ Footballista Story โดยผมยักษ์เมน แสตนด์ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องกันนะครับ ย้ำฝากกันอีกนิดนึงครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนพอจะทราบใช่ไหมครับว่าอาณาจักรของฟุตบอลลิสต้าของเราเนี่ยกำลังขยายขึ้นครับ พยายามจะสร้างจักรวาลของมันให้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อเสิร์ฟให้กับทุกคนที่เป็นคนบ้าบอล เพราะเราเชื่อครับว่าคนบ้าบอลทุกคนนั้นคือฟุตบอลลิสต้าณตอนนี้เรามีโปรเจกต์ Next Gen เข้ามาครับ น้องๆ 6 คนครับที่พร้อมจะเข้ามาเป็นคนเล่าเรื่อง อาจจะได้รูปแบบใหม่ กลิ่นใหม่ๆ มุมมองที่มันแตกต่างไป ฝากน้องๆเหล่านี้ด้วยนะครับ ลูกแม่กิ่ง ปีเตอร์โบ๊ท โคดแอค ก๊อตกุนเนอร์ โตซันเดย์ และต้นร่างทองนะครับ และนอกจากนี้ครับ ช่องทางในการสื่อสารของเราครับ ในเพจ Facebook ตอนนี้ฟุตบอลลิสต้ามีเพจอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ คุยอย่างตรงไปตรงมาครับณวินาทีแรกที่เราได้ยินชื่อของเซนเนอร์ ลัมเมนส์ เพราะว่าหลายคนอาจจะมีความสงสัยว่าเด็กคนนี้เป็นใครชื่อเสียงแทบจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ แต่เรื่องราวของเขาน่าสนใจครับ นี่คือหนึ่งในนายทวารดาวรุ่งคนหนึ่งครับของเบลเยียมที่ถูกคาดหมายว่าอาจจะเป็นตัวตายตัวแทนของจิโบกุกตัวในอนาคต จริงๆแล้วนะครับ สมัยเด็กเยาวชนเนี่ยเขาเริ่มต้นมาจากสโมสรท้องถิ่นก่อนที่จะเข้ามาอยู่คลับบูชนะครับ แล้วก็ถูกเฝ้ามองการเติบโตอย่างน่าสนใจครับ ติดทีมชาติเบลเยียมในชุดเยาวชนแทบทุกชุดครับ ซึ่งคลับบูชก็หมายมั่นปั้นมือนะครับว่าลัมเมนส์เนี่ยแหละครับที่จะกลายเป็นมือหนึ่งของทีม ครั้งหนึ่งครับเขาเคยสร้างชื่อในเกม U19 ปีครับ UEFA Youth League นะครับ ซึ่งคลับบูชนั้นเจอกับเรอัลมาดริดปรากฏว่าลัมเมนส์ เติมขึ้นไปครับในช่วงท้ายเกมและโหม่งประตูได้ด้วย ทำให้คลับบรูชนั้นตีเสมอเรอัลมาดริดเป็น 2-2 และทำให้คลับบรูชตีตั๋วเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไป เกมนั้นเกิดขึ้นในปี 2019 ครับ ณ เวลานั้นแหละครับ เริ่มมีหลายคนหันมามองครับว่า เฮ้ยจำชื่อไอเด็กคนนี้ไว้นะเซนเนอร์ ลัมเมนส์ซึ่งแน่นอนครับตัวเขาก็มีความมั่นใจว่าอยากจะเติบโตขึ้นไปกลายเป็นมือหนึ่งของคลับบรูชระยะเวลาผ่านไปราวๆ 2 ปีครับเขาก็ถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ตามความคาดหมาย เพียงแต่ว่าณเวลานั้นครับคลับบรูชไปเซ็นสัญญาคว้าตัวซิโมมิโยเล่นายทวารมือเก๋าจากลิเวอร์พูลกลับมาครับ มันจึงทำให้ลัมเมนส์นั้นทำได้เพียงแค่นั่งรอโอกาสอยู่ข้างสนาม กลายเป็นตัวสำรองอดทนราวๆ2ฤดูกาลนะครับ ซึ่งตำแหน่งของผู้รักษาประตูเนี่ยมันเป็นจุดพิเศษแล้วกันครับ มันไม่ใช่ว่าเป็นตำแหน่ง outfield ที่สามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้ลงเล่นในช่วง5นาทีสุดท้าย 10นาทีสุดท้าย แต่กับตำแหน่งผู้รักษาประตู ถ้าคุณไม่ได้เล่น คุณก็แค่นั่งดู ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่อาจจะยากลำบากหน่อยครับกับเด็กดาวรุ่งคนหนึ่ง ที่คาดหวังว่าตัวเองนั้น จะได้รับโอกาสการเป็นหนึ่ง สุดท้ายแล้วเขาอยู่กับคลับบรูชจนหมดสัญญาครับ แล้วก็ตัดสินใจครับด้วยการย้ายมาอยู่กับ Royal Antwerp ในปี 2023 ครับ ถึงแม้ว่าช่วงแรกอาจจะเป็นแค่ตัวสำรองก่อนนะครับ แต่เวลาไม่นานผ่านไปครับลัมเมนส์ก็กลายเป็นมือหนึ่งของอันทเวิร์ปและโดยเฉพาะซีซั่นที่ผ่านมาครับ ยืนหยัดเป็นตัวจริงอย่างถาวรครับ และก็สร้างผลงานจนกระทั่งถูกจับตามองก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคำถามต่อมาก็คือลัมเมนส์เป็นนายทวารแบบไหนกันแน่ เรื่องราวตรงนี้นะครับเคยมีการเปิดเผยจากทางบาร์ทัมซินครับคนนี้เนี่ยเป็นอดีตแมวมองของคลับบูชครับและณปัจจุบันเนี่ยนะฮะทำงานให้กับเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Transfer Market ครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญประจำที่ของลีกเบลเยียมเรียกได้ว่าเห็นฟอร์มของลัมเมนส์เนี่ยมาอย่างยาวนานทัมซินบอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นตอนอยู่ที่คลับบูชนะครับเจ้าหนูคนนี้เนี่ยได้รับการยกย่องอย่างสูงมากในผู้คนวงการของฟุตบอลเบลเยียมตั้งแต่เติบโตขึ้นมาจากชุดเยาวชนว่านี่คือหนึ่งในนายทวารพรสวรรค์สูงมากครับเผลอๆอาจจะดีที่สุดนับตั้งแต่ทิโบกุกตัวแจ้งเกิดมากับเก่งเมื่อครั้งอดีต แล้วเขาก็เล่าไปถึงในช่วงที่อยู่กับคลับบูชครับว่าฝีไม้ลายมือของลัมเมนส์ดีพอที่จะได้ลงเล่นครับแต่ในโลกของฟุตบอลอาชีพโดยเฉพาะตำแหน่งของผู้รักษาประตูเนี่ยมันก็โหดร้ายแบบนี้แหละครับอย่างที่เราคุยกันไปถ้าคุณไม่ได้เล่นคุณก็ต้องนั่งดูมันไม่ใช่ตำแหน่งอื่นๆครับที่หย่อนลงน้ำได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์5นาที10นาทีซึ่งณเวลานั้นก็ต้องยอมรับครับว่ามิโยเล่นั้นทำงานได้ดีกว่าแล้วก็ขวางทางเอาไว้ทำซึ่งบอกว่านั่นคือเหตุผลใหญ่ครับที่ลัมเมนส์นั้นตัดสินใจไม่ต่อสัญญาแล้วก็ย้ายมาอยู่กับอันทเวิร์ปในซัมเมอร์ 2023 ซึ่งที่อันทเวิร์ปมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเขาเป็นตัวสำรองของชองบูเตสครับก่อนที่จะค่อยๆฉายแววออกมาแล้วกลายเป็นมือหนึ่งของอันทเวิร์ปเต็มตัวในซีซั่นที่ผ่านมา นอกจากนี้ครับทำซึ่งยังบอกอีกครับว่าจุดแข็งจุดอ่อนเนี่ย ของลัมเมนส์มีอะไรบ้าง จุดแข็งเนี่ยนะครับเขามองไปที่เรื่องของการมีสมาธิครับไม่ตื่นตระหนกง่ายๆแล้วก็มีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งมีความเยือกเย็นเพียงพอครับแล้วก็มีปฏิกิริยาการเซฟที่โดดเด่นแต่จุดอ่อนนั้น ที่ยังต้องรอการพัฒนาก็ยังมีอีกไม่น้อยครับถึงแม้ว่าจะถนัดทั้งสองเท้าแต่การเปิดเกมของเขานั้นยังไม่ได้เสถียรมากนักดีบ้างไม่ดีบ้างซึ่งในปีที่ผ่านมานะครับการเปิดเกมของเขาเนี่ยนำมาซึ่งการเสียประตู 2-3 ลูกเป็นอย่างน้อยนั่นคือจุดที่ต้องระวังครับอย่างไรก็ตามครับด้วยวัยเพียงแค่ 23 ปีทำเส้นยังเชื่อว่า เซนเนอร์ ลัมเมนส์ยังสามารถพัฒนาได้ครับซึ่งถ้าแก้ไขในเรื่องเหล่านี้ครับการออกบอลการเปิดเกมลัมเมนส์จะไปถึงจุดของการเป็นยอดนายทวารได้อย่างแน่นอนพูดถึงผลงานใจสั้นที่แล้วโดดเด่นแค่ไหนทำไมแมนยูไนเต็ดถึงจ่ายเงิน 18.2 ล้านปอนด์ในการคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมประการแรกครับคุณสมบัติที่ถูกยกย่องก็คือ shot stopper ครับบอลออกจากเท้าคู่แข่งแล้วเซฟได้เนี่ยนะฮะจากสถิติที่ผ่านมาครับใน 8 ลีกของยุโรปเนี่ยนะครับลัมเมนส์มี ค่าการเซฟเป็นอันดับ 3 ครับรองจากดาวิดลูฟของเกนและ เจวานดิยุฟของแรงในลีกเอิงนอกจากนี้ครับยังมีตัวเลขที่น่าสนใจอื่นๆครับอย่างเช่นสถิติการเซฟจากลูกยิงที่มีโอกาสเข้าประตูครับ PSXG ครับคือลูกนี้โอกาสเป็นประตูสูงกว่าที่ไม่เป็นประตูเขามีอัตราการเซฟตรงจุดนี้เนี่ยมากที่สุดในลีกครับเซฟไปทั้งหมด 127 ครั้งคิดเป็น 81.4% ครับและสิ่งที่ยืนยันว่าเขาคือนายทวารผู้เยือกเย็นครับมันคืออัตราการเซฟจุดโทษครับจาก 7 ครั้งที่เสียจุดโทษครับลัมเมนส์เซฟไปได้ 5 ครั้ง สุดยอดมากๆครับไม่มีผู้รักษาประตูใน ท็อปลีกใหญ่ของยุโรปที่ทำได้ดีกว่าเขาครับในเรื่องของการเซฟจุดโทษอีกหนึ่งสื่อครับที่ได้รับความน่าเชื่อถือก็คือ The Athletic เสาะหาข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าสไตล์ของลัมเมนส์เนี่ยเป็นแบบไหนสองนักวิเคราะห์จาก The Athletic ครับนั่นก็คือคาร์ลอังกาและแมตต์พิทรอฟสกี้นะครับอธิบายบอกว่าสไตล์การเล่นของลัมเมนเนี่ยชวนให้นึกถึงผู้รักษาประตูในความทรงจำของแมนยูไนเต็ดหลายๆคนอย่างเช่นดาบิด เดเคอาก็ได้ครับเก่งมากครับในสถานการณ์แบบดวลเดี่ยว1ต่อ1เนี่ยปฏิกิริยาการออกตัวดีเยี่ยมออกมาปิดมุมด้วยความเร็วและความดุดันจากความสูงของเขานะครับเฉียด195 เซนติเมตรคาร์อังกาบอกว่าสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากผู้รักษาประตูดาวรุ่งคนอื่นๆก็คือการยืนตำแหน่งครับลัมเมนส์มีเทคนิคการยืนตำแหน่งและปิดมุมได้ดีครับสมดุลมากครับทำให้เขาสามารถพุ่งปัดได้ทั้ง2ทิศทางเมื่อบอลออกจากเท้าคนยิงนึกภาพก็คือเวลาขยับออกไปปิดมุมนะครับ การยืนตำแหน่งมันเป๊ะมากครับสมดุลมาก จะยิงเสาแรกจะยิงเสาไกลมุมแคบมุมกว้างสามารถรับมือกับมันได้อย่างไรก็ตามครับมันก็ยังมีจุดที่ชวนกังวลนั่นแหละครับคาร์อังกาบอกว่าจุดหนึ่งที่อาจจะต้องจับตามองก็คือการเล่นของเขานั้นมีความเสี่ยงครับชอบก้าวขึ้นมาด้านหน้าเพื่อปิดมุมก่อนยิง1จังหวะหากโดนคู่แข่งจับทางได้แล้วก็เขาจะโดนยิงแบบสวนทางครับย้อนทางจากมุมที่เขาขยับออกมานั่นแหละ ไอ้ตรงจุดนั้นแหละครับเป็นจุดอ่อนเล็กน้อยเพราะว่าเขาจะกลับไปเซฟอาจจะไม่ทันแล้วแน่นอนครับการขยับออกมาเพื่อปิดมุมอย่างดุดัน เป็นเรื่องที่ดีครับแต่ในอีกมุมนึงมันก็เกิดช่องว่างให้กับฝ่ายรุกนั้นฉวยโอกาสได้ ถ้าหาก กองหน้าคนนั้นของคู่แข่งมองเห็นในมุมดังกล่าวคราวนี้คำถามสำคัญก็คือเขาดีพอจริงหรือเปล่าครับ กับตำแหน่งที่มันยากที่สุดอย่างผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาเข้าจริงๆนะครับอย่างที่เราเกริ่นกันไว้ในช่วงต้นณเวลาตรงนี้เนี่ยสถานการณ์ในทวารของทัพปีศาจแดงมันไม่นิ่งเลยครับทั้งองเดรโอนาน่าอัลตายบายินดียังพูดไม่ได้เต็มปากครับว่าใครคือมือหนึ่งที่แท้จริงหรือมือหนึ่งอย่างถาวรเพราะซีซั่นที่ผ่านมาโอนาน่าเป็นมือหนึ่งครับซีซั่นนี้ประเดิมช่วง pre-season การเตรียมตัวมีการบาดเจ็บรูเบน อโมริมเลยเลือกใช้อัลตายบายินดีขึ้นมาแต่แฟนผีก็เห็นแล้วครับว่ามันสั่นคลอนเหลือเกินครับ หันไปทางไหนก็แหม เลือกใครไม่ได้ เลือกอะไรได้ไหมเพราะฉะนั้นเราจึงคุยกันตรงจุดนี้ครับว่านายทวารคนใหม่ต่อให้เป็นใครก็ตามแต่ มันมีโอกาสมากเหลือเกินครับที่คุณจะก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะคนที่มีอยู่เนี่ยมันไม่สามารถไว้วางใจได้จริงๆครับแต่ความยากมันจะเพิ่มเติมหลังจากนั้นครับเพราะต่อให้คุณสามารถยึดมือหนึ่งได้ งานไม่ได้จบเพียงแค่นั้นเพราะอย่างที่บอกแล้วครับว่าตำแหน่งนายทวารของทัพปีศาจแดงเนี่ยมันเต็มไปด้วยความกดดันมหาศาลเต็มไปด้วย แรงคาดหวังที่ พร้อมทับลงมาบนบ่าของคุณเต็มไปด้วยการถูกจับตามองแสงสปอตไลท์จะส่องไปที่คุณไม่ใช่ทุกวันหรือทุกเกมหรือทุกนาทีแต่มันอาจจะนับเป็นวินาทีเลยครับถ้าคุณพลาดเมื่อไหร่แล้วก็คุณคือเหยื่อโอชะทันทีครับทั้งแฟนบอลทั้งสื่อมวลชนเรื่องตรงนี้มันอาจจะไม่มีคำตอบแบบยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษรครับแต่ภาพจำที่เราเห็นนะครับกี่คนต่อกี่คนที่เข้ามาเอาตั้งแต่หมดยุคของปีเตอร์ชูไมเคิลก็ได้ครับโอเคครับอาจจะมีฟิล์มบักเตสอาจจะมีเอ็ดวินฟานเดอร์ซาครับที่ยืนระยะได้แต่คนอื่นๆครับต่อให้มีดีกรีขนาดไหนต่อให้เป็นเด็กดาวรุ่งที่ถูกคาดหวังสูงขนาดไหนสุดท้าย เอาชื่อมาทิ้งที่ทัพปีศาจแดง หลายต่อหลายคนครับเพราะตำแหน่งนี้ครับมันเป็นตำแหน่งสำคัญมันเป็นตำแหน่งพิเศษและคุณอยู่ในสโมสรที่ถูกจับตามองมันจึงเป็นเรื่องยากครับ ที่คุณจะก้าวข้ามที่คุณจะพิสูจน์ แล้วยืนหยัดได้อย่างคงเส้นคงวาเพราะมันจะโดนถาโถมอยู่ตลอดเวลาครับนั่นคือความยากครับ ที่เซนเนอร์ ลัมเมนส์จะต้องเผชิญหน้า ซึ่งมันก็กลับมาที่เรื่องคุณสมบัติของเขาครับหนึ่งข้อที่ถูกพูดถึงในวงกว้างก็คือสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งไอ้ตรงนี้แหละครับ มันจะเป็นบทพิสูจน์ครับว่าลัมเมนส์แกร่งพอจริงหรือเปล่าเป็นคำถามปลายเปิดมากครับและทุกคนพร้อมจะจับตามองเขาทุกวิถีก้าวเพราะฉะนั้นจะถามว่าดีพอเป็นมือหนึ่งไหมณตอนนี้เนี่ย วัดได้เลยครับ เพราะคู่แข่งนั้น ไม่ได้อยู่ในสถานะที่ดีมากพอกับความไว้วางใจทั้งโอนาน่าและบายินดีแต่เมื่อก้าวขึ้นไปเป็นมือหนึ่งแล้วก็การยืนระยะตรงนั้นแหละครับไอ้ความคงเส้นคงวาความสม่ำเสมอการรับมือกับแรงกดดันมันจะโดนพิสูจน์ครับและโดนพิสูจน์ตลอดเวลาด้วยครับเมื่อคุณลงสนามซึ่งแน่นอนครับว่าตัวเขาก็รู้ครับครั้งหนึ่งครับลัมเมนส์เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นในบ้านเกิดของตัวเองครับว่าตัวเขานั้นเป็นเด็กที่มีความพยายามครับอยากจะเป็นคนที่เก่งขึ้นอยู่ในทุกๆวันและมีความ perfectionist อยู่ในตัวเช่นเดียวกันครับต้องดีกว่าเดิมต้องดีขึ้นต้องเก่งขึ้นซึ่งวิธีการของเขานั้นก็คือเขาจะใส่ใจมากครับหลังจากที่ลงเล่นไปแล้วกลับมาทบทวนดูผลงานของตัวเอง เกิดอะไรขึ้นบ้างผิดพลาดตรงไหน และมันต้องแก้ไขอย่างไรแน่นอนครับเขารู้ว่าเป้าหมายของตัวเองเนี่ยมันยังอีกไกลมากครับถ้าเขาวางไว้แบบในระดับท็อปเลยนะฮะก็คือการยืนหยัดเป็นมือหนึ่งของทีมชาติเบลเยียมด้วยความสม่ำเสมอ แต่จุดเริ่มต้นเนี่ยเขาเริ่มแล้วครับสิ่งที่เขาทำเหล่านี้นะครับลัมเมนส์บอกว่ามันจะทำให้เขานั้นมีภาพจำในหัวครับ memory muscle นั่นแหละครับซึ่งเมื่อสมองมันจำได้นะครับมันก็จะส่งต่อไปถึงร่างกายวิธีการแก้ไขปฏิกิริยาการป้องกันกล้ามเนื้อทุกสิ่งอย่างมันจะคุ้นชินครับเมื่อเจอปัญหาแบบนี้เจอช็อตประมาณนี้ต้องทำอะไรบ้าง ฝึกฝนอยู่แบบนั้นครับให้มันเข้าใกล้คำว่าอัตโนมัติมากที่สุดแล้วก็เพื่อลบจุดอ่อนจุดด้อยของตัวเองให้มากที่สุดถ้ามองถึงตรงนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะมีความคาดหวังเพิ่มเติมในเชิงบวกได้ครับต่อให้ทุกคนรู้ครับว่าแม้ว่าจะเป็นเด็กดาวรุ่งที่ยังไม่ได้ผ่านการพิสูจน์ในเวทีระดับท็อป แต่การก้าวมาเป็นมือหนึ่งของแมนยูไนเต็ด มันเป็นไปได้ครับไปไม่ได้อย่างสูงด้วยซึ่งถ้าเรามองถึงวิธีการทัศนคติ หรือระบบระเบียบในการจัดการเพื่อจะแก้ไขให้ตัวเองเก่งขึ้นดีขึ้นมันมีสัญญาณเชิงบวกแล้วกันครับว่าลัมเมนส์อาจจะมีโอกาสที่จะก้าวข้ามไอ้ด่านทดสอบนี้ได้แต่มันก็ยังยากอยู่ดีนั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่แฟนแมนยูไนเต็ดต้องติดตามแล้วก็รอดูการเติบโตของเขาสุดท้ายครับ ถ้าจะหา คำพูดจากใครสักคนหนึ่งเพื่อส่งต่อกำลังใจและทำให้ความเชื่อมั่นนั้นมันเพิ่มเติมมากขึ้นคนนั้นคือติโบ กุกตัวครับ role model ที่ลัมเมนส์ถูกจับมาเปรียบเทียบอยู่เสมอติโบ กุกตัวเคยมาออกรายการพอดแคสต์ของริโอ เฟอร์ดินานด์ครับให้สัมภาษณ์กันแล้วก็พูดถึงเด็กดาวรุ่งคนนี้นะครับเซเนอร์ลัมเมนส์กุกตัวบอกว่าลัมเมนส์มี ลักษณะคุณสมบัติพฤติกรรมที่เหมาะกับการเป็นผู้รักษาประตูสมัยใหม่อย่างมาก สงบนิ่งมั่นใจมีศักยภาพให้พัฒนาได้อีกมาก เขาคือประตูพรสวรรค์สูงแม้ประสบการณ์อาจยังน้อยแต่ด้วยสไตล์ของเขาน่าจะเหมาะกับพรีเมียร์ลีกฟังแบบนี้แล้วแฟนผีก็น่าจะใจชื้นขึ้นนะแต่ทุกคนก็ยังรู้ดีครับว่าไอ้ด่านทดสอบก้อนนี้ถ้าคุณเล่นเกมมันก็เหมือนเป็นตัวบอสนะครับถ้าคุณสอบผ่านได้เป็นมือหนึ่งของทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยืนระยะได้คงเส้นคงวาได้เส้นทางการเติบโตเพื่อไปสู่เป้าหมายของเขาเนี่ยมันเปิดกว้างทันทีครับ ส่วนจะทำได้ดีแค่ไหนจะไปได้ไกลอย่างที่หวังไว้หรือเปล่า แฟนแมนยูไนเต็ดหรือคนบ้าบอลทุกๆคนรอติดตามไปพร้อมๆกันครับน่าจะเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเร้าใจครับเอามาฝากแฟนปีศาจแดงครับเผื่อจะได้ทำความรู้จักกับน้องใหม่คนนี้ครับเซนเนอร์ ลัมเมนส์ คิดเห็นอย่างไรหรือคาดหวังแบบไหนบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมนะครับกับช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand ครับแล้วก็ฝากคอนเทนต์ Footballista ของเราไว้ด้วยนะครับรวมถึงโปรเจกต์ใหม่ครับ Footballista Next Gen ครับน้องๆเด็กๆอีก6คนครับจะหมุนเวียนผลัดกันมาเล่าเรื่องฟุตบอลให้กับทุกคนได้รับฟังแล้วก็ช่องทางในการสื่อสารของเรา กับแบรนด์ Footballista นะครับตอนนี้ในเพจ Facebook มีแล้วนะครับแวะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับเพจ Footballista ของเราได้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ